มาแล้วค่ะสรยุทธ ไบรท์ ไก่ภาษิตนั่งโต๊ะอ่านข่าว แห่เม้นทะลักกันเลยทีเดียวละค่ะ สืบเนื่องจากวันที่ 14 มีนาคม 2564 นายสรยุทธ สุทัศนจินดา อดีตพิธีกรรายการข่าว ได้รับการพิจารณาพักโทษโดยเหตุพิเศษ โดยเข้าสู่กระบวนการของคุมประพฤติ ใส่กำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวจนกว่าจะครบกำหนดโทษค่ะ เป็นระยะเวลากว่า 2 ปี 4 เดือน คือตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ค่ะ และต้องรายงานตัวกับกรมคุมประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษ ส่วนออกไปในโลกภายนอกจะทำงานหรือไม่เจ้าตัวก็บอกว่าก็ขอคิดก่อนครับ เพราะผมเนี่ยไม่ได้ทำงานมาถึง 5 ปี ในยุคนั้น ผมทำในยุคที่คนไม่ดูข่าวทำให้คนหันมาดูข่าว ผมก็ยังงงๆขอกลับไปคิดไปปรับตัว ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่า จะกลับไปทำงานกับรายการข่าวที่ช่อง 3 เหมือนเดิม ล่าสุดด้านผู้ประกาศข่าวอย่างไก่ภาษิตได้โพสต์ภาพวันนี้ที่ทุกคนรอคอย เป็นภาพที่สรยุทธ ไบรท์และไก่ภาษิตนั่งร่วมโต๊ะในการอ่านข่าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมทั้งระบุว่าพี่ยุทธมาแล้วครับท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นั่นเองค่ะ